มาเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของพี่น้องชาวอีสานแต่เฮานะครับ อาฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญ
ภาคอีสาน พิธีกรรม
สจ
วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ ถูกสืบทอดกันมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย จนมาถึงลูกหลานในปัจจุบัน รวมถึงประเพณีการกินอาหารที่แบ่งแยกในรูปแบบต่างๆ ของแต่ละภาค แต่ที่น่าตกใจและไม่น่าเชื่อว่าจะหลงเหลืออยู่ จนถึงวันนี้ก็คือวัฒนธรรมการกินเนื้อสดๆ
ฆ่าเพื่อต้อนรับเพื่อนฝูงบ้านใกล้ชิดติดกันสิมายินข่าวห้าวบุญมีหนังสือแจ้งไปแม่นบ่เขาก็มาเออมากินมาทานเฮาเออเฮาก็ได้รายรับแล้วเขาก็กินเหล้ากินยากินข้าวกินน้ำอิ่มหนำสำราญแล้วเขาก็ยกย่องว่าเฮานี่ต้อนรับเขาดีเอออาหารที่ถูกใจเขาเออเฮาก็เลยทำแบบนี้ไปตลอดตลอด
ทุกครั้งในแต่ละปี แต่ละหมู่บ้าน จะมีประเพณีที่ทางภาคอีสานเรียกว่าทำบุญหมู่บ้าน จะมีญาติพี่น้อง คนรู้จักต่างถิ่นมาเยี่ยมมาเยือนร่วมทำบุญ ชาวบ้านจะช่วยกันล้มวัวที่ได้มา เชือดคอและแล่เนื้อกันสดๆตรงนั้น ก่อนที่จะนำเนื้อมาแล่เป็นชิ้นๆ จิ้มกับน้ำจิ้มรสจัดที่วางอยู่ตรงหน้า แม้นี่จะเป็นประเพณีเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม แต่ถ้าใครได้มาเห็นวิธีการกินพิสดารแบบนี้ ก็คงจะต้องตกใจกับภาพของชาวบ้านบางคนล้อมวงกินเนื้อกันสดๆ
เอ้ยพ่อเฒ่ายำลูกข่อย
จะกินไหลเขาให้เขาอย่างนั้นบ่
แซ่บปะเผ็ด
พวกพ่อพวกแม่พาพวกคนมากี่พากินเลยครับไปกินติดต่อไปเลย
บ่ย้านเป็นพะยงพยาธิบ่
ไม่ก็บ่ก็คิดอยู่คือกันนะครับ แต่หากเคยกินแล้วก็เลยกินไป
ครับแต่รสชาติเป็นจั่งใด
แซ่บแล้วครับ <chuckles> อร่อยแหละ
อร่อย
<chuckles> แต่ผู้บ่เคยกินก็บ่กล้าแหล้วครับมันดิบเนาะ
ครับ
เนื้องัวนี่บ่ครับ ส่วนใหญ่เขาเจ้ากินตับเป็นตัวแหละครับ กินตับเลยกินเนื้อขาหลังมันเลยกินจำพวกเนื้อจำพวกเนื้อสดๆนี่นะครับจำพวกเนื้อแข็งๆนี่ที่ว่าพวกเนื้อนี่เนื้อเนื้อสวงเนื้อเนื้อเนื้อขาหน้ามันมันมันสิเป็นเนื้อบ่ดีปานใดมันเป็นเนื้อแกง
เนื้อดิบๆเหล่านี้ถูกแยกแยะว่าส่วนไหนอร่อย ส่วนไหนเอาไปทำอะไร ถูกถ่ายทอดให้รู้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวบ้านเองก็รู้ว่าการกินดิบๆแบบนี้ก็ให้โทษต่อสุขภาพ และก็มีหลายคนต้องเสียชีวิตไปจากโรคพยาธิใบไม้ตับที่แฝงมากับเนื้อดิบๆ เหตุใดพวกเขายังคงกินของดิบๆเช่นนี้อยู่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการดำเนินการและแก้ไขปัญหากันอย่างไร
คิดว่าเนื้อนี่สิบ่มีนั่นดอก สิบ่มีพิษมีภัยต่อคนดอก นอกจากปลาเด้อ ปลาเนี่ยมันได้กินน้ำ น้ำสกปรก น้ำปุ๋ย น้ำยาลักนี่ยาพวก ฉีดฆ่าเพลี้ยฆ่าหยังอาจสิสะสมอยู่นำปลา พวกควายพวกงัวเนี่ยสิสิบ่เป็นดอก มันกินอาหารหญ้า หญ้ามันก็ป่งขึ้นมาแม่นบ่ มันกินปลายพี่บ่แม่นสิไปกินดินหั้น สารพิษคือสิบ่มีนำงัวนำควายนี่เดะ
เพราะเราจะเน้นหนักมากที่สุดคือเรื่องปลา เพราะปัญหาเรื่องปลานี่เขาเขาเคยในนิสัยจะห้ามที่สุด ส่วนเรื่องเนื้อนี่ก็จะพยายามไม่ให้เกิดพฤติการอย่างนั้นให้เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ แล้วก็โดยเน้นหนักทางสาธารณสุขที่เขาจะดูตัวอย่าง ดูบุคคลที่ตรวจพยาธิแล้วเจอเป็นต้นมาให้งดเว้นการกระทำซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าน้อยลงแล้วนะครับแทบจะไม่มีแล้ว เพราะว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากในการที่กินดิบแบบนั้น และเป็นลักษณะนิสัยของการบริโภคที่ไม่ดี คิดว่าเป็นความเคยชินนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ประเพณีอะไรนะครับ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าอร่อยกว่าที่จริงแล้วก็ที่ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่อร่อยนะฮะคือคนเขาเคยกินมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเขายังไม่รู้จุดที่อันตรายที่เกิดหลังจากบริโภคไปแล้วในระยะอันยาว ผมก็อยากจะอยากจะให้ทางผู้ที่นิยมกินอย่างนี้ไปดูตัวอย่างตามโรงพยาบาล ไปดูสิ่งที่เป็นจริงว่าพวกนี้บริโภคมาแล้วเกิดเหตุกระทบกับตัวเขาอย่างไรและครอบครัวอย่างไร อย่างวันนี้ผมก็กำลังอบรมแกนนำในเรื่องนี้ ซึ่งจะได้ผลมากนะครับ
หน่วยงานรัฐบาลที่มีหน้าที่ให้คำแนะนำและให้ความรู้เรื่องการกินแบบถูกสุขลักษณะ ซึ่งชาวบ้านในชนบทที่เคยกินกันแบบดิบๆ ก็มีอัตราน้อยลงทุกวัน รู้เห็นถึงโทษและพิษภัยที่เกิดขึ้นกับสุขภาพตนเอง
สำหรับเนื้อวัวหรือเนื้อควายก็ดีเนื้อหมูก็แล้วทีที่เป็นดิบๆนะครับถ้าปรากฏว่ามันเป็นที่เราทานกันอยู่เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านไปแล้วนั่นนะจริงอยู่ถ้ามันเป็นเนื้อที่ไม่มีพยาธิไม่มีอะไรก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมีพยาธิซึ่งจะทำให้เกิดเป็นโรคซึ่งเราเรียกว่าโรคแอนแทรกซึ่งเกิดจากเนื้อประเภทเนื้อวัวอย่างนี้ฮะเนื้อวัวโรคแอนแทรกอย่างนี้เป็นต้นจะทำให้เกิดอาการท้องปวดท้องอย่างรุนแรงแล้วก็อ่อนเพลียถึงขั้นเป็นอันตรายถึงตายได้นะครับถ้าวัฒนธรรมดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมทางภาคเหนือภาคอีสาน หรือภาคใต้นะถ้ายังทานเนื้อ ดิบๆสุกๆผมว่าควรจะผ่านการตรวจจากเนื้อเหล่านั้นควรจะผ่านการตรวจจากของสัตวแพทย์ซะก่อนจะดีที่สุดครับ
แม้ว่านี่จะเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดำเนินมายาวนานแล้วก็ตาม หากมีการปรับเปลี่ยนวิธีการกินจากเนื้อดิบเป็นเนื้อสุก ก็คงจะไม่ทำให้ประเพณีเปลี่ยนจุดมุ่งหมายของชาวบ้านไป เพราะนี่คือการป้องกันและรักษาสุขภาพของพวกเขานั่นเอง